ความกลัวตายเป็นธรรมดาของสัตว์ทุกรูปทุกนาม เพราะเราไม่เห็นธรรมดา ถ้าเห็นธรรมดาว่าทุกรูปทุกนามต้องป่วย ต้องตายเป็นปกติ แล้วทำใจยอมรับได้ว่า ปกติของสัตว์ของมนุษย์เป็นอย่างนี้เอง ถ้าทำอย่างนั้นได้ ความตายไม่ใช่ของน่ากลัว ความเจ็บป่วย ความเจ็บปวดก็ไม่ใช่ของน่ากลัว พระครูวิลาศกาญจนธรรม ความกลัวตายเป็นธรรมดาของสัตว์ทุกรูปทุกนาม บาลีบอกว่า อาหาระนิทัง พยะเมถุนัญจะ สามัญญะ เปตัปปะสุพีนะลานัง อาหาระคืออาหาร นิทังคือการนอน พยะคือความกลัว เมถุนะคือการเสพกาม ท่านบอกว่า สี่อย่างนี้เป็นปกติของสัตว์ทุกรูปทุกนาม สามัญญะเปตัปปะสุพีนรานัง สามัญญะก็คือปกติธรรมดา ธัมโมหิเตสังอธิโก วิเสโส ธรรมเท่านั้นที่ให้เกิดความต่างขึ้นได้ ธัมเมนะวีนาปสุพิสมานา มีแต่ธรรมเท่านั้นที่ทำให้คนต่างออกไปจากสัตว์ เพราะฉะนั้นเรื่องความกลัวถือเป็นเรื่องปกติ แต่ทำอย่างไรที่จะไม่ให้กลัวจนขาดสติ ถ้ามานึกอีกที หน้าขายหน้ามากเลย เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดท่าซุงมา 30-40 ปี ถึงเวลามัจจุราชยื่นหน้ามาหน่อยเดียว กลัวจนหัวหด ต้องประเภทยื่นหน้ามาก็กระโดดขี่คอ ไปไหนไปเลย อยากไปนานแล้วทำไมมาช้าจัง คือเรายังไม่เห็นธรรมดา ถ้าเห็นธรรมดาว่าทุกรูปทุกนามต้องป่วยต้องตายเป็นปกติ แล้วทำใจยอมรับได้ว่าปกติของสัตว์ของมนุษย์เป็นอย่างนี้เอง ถ้าทำอย่างนั้นได้ ความตายไม่ใช่ของน่ากลัว ความเจ็บป่วย ความเจ็บปวดก็ไม่ใช่ของน่ากลัว ถึงเวลาดูแลรักษาไปตามมารยาท ร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เรายืมโลกมาใช้ชั่วคราว แต่โดยมารยาทการยืมของก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด เท่าที่จะดูแลรักษาได้ เมื่อถึงเวลาจะได้ส่งคืนเจ้าของไปในสภาพที่ดีที่สุด คราวนี้ถ้าเราดูแลรักษาไปตามสภาพ ถ้าหายก็ดี ถ้าไม่หายก็จบแค่นั้น หมดเวรหมดกรรมกันเสียที กลัวแล้วตายไหม กลัวก็ตาย ไม่กลัวก็ตาย เพราะฉะนั้นถ้ากลัวก็เสียหน้ามากเลย เวลาโผล่ไป พวกข้างบนนั่งหัวเราะคิกคัก นี่หรือลูกศิษย์ท่าน อับอายขายหน้าครูบาอาจารย์เขาหมด ไม่ได้กลัวตาย แต่พร้อมที่จะตาย ดำรงชีวิตอยู่โดยไม่ประมาท โดยเฉพาะไม่ประมาทในการสร้างความดี ทาน ศีล ภาวนาใดที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้น เราจำเป็นต้องทำให้มากเข้าไว้ เพราะไม่แน่ว่าความตายจะมาถึงเมื่อใด ถ้าหากเปรียบความตายในวัฏฏะสงสารเป็นการเดินทางไกล บุคคลที่พร้อมด้วยพาหนะเสบียง และเครื่องอำนวยความสะดวก ย่อมไม่มีความหนักใจในการเดินทาง ทำอย่างไรเราสั่งสมให้พร้อมสมบูรณ์ที่สุด ถ้าหากว่าถึงจุดหมายแล้วไม่ต้องเดินทางอีกยิ่งดี ของที่สะสมไว้ก็ไม่ต้องเสียดาย กองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ใช้ก็ช่างหัวมัน ไปเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ สมมุติว่าตายบ่อยๆ ถ้าปวดหัวขึ้นมาตอนนี้ ถ้าเราตายลงไปตอนนี้ ใจเราจะเกาะอะไร ไม่ใช่ไปคร่ำครวญอยู่กับความเจ็บปวด สติจะต้องระลึกอยู่เสมอว่า ความตายจะต้องมาหาเราวิธีใดวิธีหนึ่ง ในเมื่อระลึกอยู่เสมอก็ต้องหาทางเกาะให้มั่นคง ให้เหนียวแน่นเข้าไว้ แรกๆก็เกาะทุกอย่าง โดยเฉพาะต้องหาทางเกาะในด้านดี แต่ถ้านานๆไป ความรู้ความเข้าใจคือปัญญาเริ่มสมบูรณ์แล้ว ก็จะรู้ว่าการเกาะไม่สามารถทำให้เราเป็นอะไรได้ ไม่สามารถทำให้เราหลุดพ้นได้ ก็จะวางการเกาะนี้ไปด้วย ความเคยชินของนักปฏิบัติ พอเกิดอะไรขึ้น ก็จะวิ่งเข้าไปหากำลังใจตัวเอง อิคคิวไปบอกอาจารย์ อาจารย์ใกล้มรณภาพ กำลังเกาะฌาน ไปไหนไม่ได้ติดอยู่แค่นั้น อิคคิวก็สะกิดให้อาจารย์ปล่อย ปล่อยปุ๊บไปเลย ยึดฌานอยู่แค่นั้น ถ้าตายก็ไปแค่พรหม อาจารย์สอนศิษย์มาทั้งชีวิต ลูกศิษย์สอนกลับประโยคเดียวเท่านั้นเอง